สวัสดีครับวัยรุ่น Racespec ครับเพื่อนๆอยู่พี่ดรีม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้คนละรถครับกับช่วงพี่ดรีมป้ายยาครับ วันนี้เราจะมาป้ายยาเพื่อนๆที่ใช้รถ Sport รถ Super Car รถ High Performance ครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมัดรวมมาให้ชมกัน สี่ คันด้วยกันครับ ว่ามาทำอะไรที่ Racespec บ้าง ตกแต่งอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสายตกแต่งสายอัปเกรด หรือจะเป็นการดูแล service รถยนต์ ทีมงาน Racespec ก็สามารถดูแลเพื่อนๆที่ใช้รถ Sport รถ Super Car รถ High Performance ได้อย่างแน่นอนครับ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ด้วยทีมงานมืออาชีพ และทีมงาน service ทีมงานดูแล ที่พร้อมจะให้บริการคุณแบบประทับใจ ไม่ว่าจะก่อนการขายหรือหลังการขายครับ อย่าลืมครับอยากได้สินค้าคุณภาพ การดูแลแบบคุณภาพมาตรฐานมืออาชีพ ฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกครับสำหรับใครที่ต้องการตกแต่งดูแลรถ Sport รถ High Performance รถ Super Car ไม่เสียเวลาครับ มาดูกันว่า สี่ คันนี้ทำอะไรกันบ้างครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
คลิปนี้ก็เดี๋ยวพี่ดรีมจัดเต็มไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Lamborghini คันนี้ครับ Huracan Evo คันนี้สั่งล้อกับยางไว้สำหรับคันข้างนี้ก็ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับมาติดตั้งยาง แล้วก็มี Porsche Taycan ที่ติดตั้งล้อชุดใหม่ ยางชุดใหม่ด้วยนอกเหนือจากสินค้าที่มีพร้อมให้เพื่อนๆได้เลือกแล้วนะครับมาตรฐานเครื่องมือทีมงานและการดูแลครับที่นี่มั่นใจได้เลยฮะว่าสามารถดูแลรถที่คุณรักรถระดับ Super Car คาเป็น สิบ ล้านหลาย สิบ ล้านได้อย่างแน่นอนครับผมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้เราจะมัดรวมครับรถ performance รถ Sport รถ Super Car ครับที่มาตกแต่งที่ Racespec กันว่ามาทำอะไรกันบ้างครับ
Maybe the night that my tears might let me know all the stars are closer, all the stars are closer, all the stars are closer. Maybe the night that my tears might let me know all the stars are closer, all the stars are closer, all the stars are closer.
Tell me what you gonna do to me. Confrontation ain't nothing new to me. You could bring a bullet, bring a sword, bring a more.
มาดูพร้อมกันสำหรับคันนี้นะครับ Lamborghini Huracan Evo มาติดตั้งล้อชุดใหม่ ซึ่งสั่งตัดไว้นะฮะลูกค้าเนี่ยส่ง reference มาเป็นล้อ Lamborghini Center Lock ซึ่งล้อตัวนั้นเนี่ยนะครับจะติดตั้งอยู่ใน Lamborghini Aventador เอส วี เจ แต่ว่ารถไม่ได้เป็น Center Lock เพราะฉะนั้นต้องมีการวาดแบบใหม่นะฮะทำเป็น Center Lock Look ก็คือเป็น Center Lock หลอกนั่นเอง แล้วก็เอาดีไซน์ของตัว เอส วี เจ มาปรับรูปแบบ ซึ่งลูกค้าบอกว่าอยากได้งานดีที่สุดก็เลยเลือกค่าย Race Forged ให้ออกแบบวาดแบบให้ไม่ผิดหวังครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว สเปคสำหรับ Huracan เนาะก้านเนี่ยนะครับจะมีความเฉียบคมมากๆสำหรับล้อค่ายนี้เนาะออกแบบมานะครับจะมีมิติมีความลึกงานกลึงงาน ซี เอ็น ซี จะมีความสวยงามและงานสีเรียบร้อยเนียนกริบแน่นอนผมและสเปคเนี่ยสวยงามลงตัวแน่ๆนะครับซึ่งคันนี้นะครับจะติดตั้งพร้อมยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส อ่าเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยจะหล่อแค่ไหนฝากติดตามรับชมเพื่อนๆที่สนใจล้อ ค่าย Race Force นะครับไม่ได้ติดว่าเฮ้ยล้อ Forged จะต้องถูกจะต้องถูกนะอยากได้งานสวยๆให้ทรงคุณค่าสมกับรถของเพื่อนๆนะครับงานดีๆ งานสวยๆ มีราคาที่จะต้องจ่ายเสมอ ไม่ได้สูงจนเกินไปล้อเนี่ยราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับรัดกับยางแล้วไม่ถึง สองแสนครับติดตั้งอยู่ในรถราคา ยี่สิบ กว่าล้านครับผมหล่อแน่นอนครับสำหรับคันนี้เนี่ย จี ที อาร์ สามสิบห้า ครับคันนี้ก็มาติดตั้งยางชุดใหม่นะฮะเลือกใช้เป็นยางค่าย Michelin อีกเช่นเดียวกันกับ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับผมเซตนี้มูลค่ายาง สี่ เส้นก็ประมาณสัก หกหมื่น กว่าๆสำหรับยาง High Performance ยางรถ Sport ยาง Super Car ครับที่ Racespec เราก็มีจัดจำหน่ายครบทุกแบรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็น Michelin Pirelli Bridgestone Toyo Tires และอีกหลากหลายมากมายหลายแบรนด์นอกเหนือจากยางที่มีให้เลือกครบถ้วนมาตรฐานการติดตั้งครับเครื่องถอดใส่ล้อแพงแค่ไหนหลักแสนหลักล้านเราใช้เครื่องถอดใส่แบบไร้รอยเครื่องตั้งศูนย์ตัวท็อปเครื่องถ่วงตัวท็อปที่สามารถถ่วงล้อได้เป๊ะเป็นระบบเลเซอร์จากค่ายคอกี้ซึ่งเป็นแบรนด์นะครับเครื่องถ่วงล้อระดับโลกไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมรถ Sport รถ Super Car ถึงเลือกใช้บริการที่นี่เช่นเดียวกันครับผมนอกเหนือจากสองคันนี้แล้วเรามาชมคันต่อไปกันครับ
They not like us. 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 You think the Bay gon' let you disrespect Pac, nigga?
มาต่อกันที่ Porsche Taycan โฟร์ เอส คันนี้ครับผม โอ้โห บอกเลยว่าล้อสวยแยงตามาก ๆ ครับ กับล้อ Customize by ค่าย Race Force ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สีพิเศษครับผม รัดกับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ครับ จะสวยงามแค่ไหนครับ ไปชมพร้อมกัน อย่าลืมครับผม การสั่งตัดล้อ Forged ใส่รถระดับนี้ครับ ไม่ใช่แค่ล้อ Forged แต่มันต้องเป็นล้อ Forged ที่สวยเฉียบคม ทรงคุณค่าเหมาะกับรถมูลค่าเหยียบ สิบ ล้านแบบนี้ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าครับ ชั่วโมงนี้ต่อเนื่องจริงกับ Porsche Taycan นะครับนะสำหรับคันนี้สั่งตัดล้อไว้เป็นเวลา สอง เดือนด้วยกันครับ กับดีไซน์นี้เลย โอ้โห บอกเลยว่าดีไซน์นี้เนี่ยตั้งแต่ติดตั้งลงไปใน Porsche ไนน์ วัน วันเนาะคือเมื่อติดตั้งออกมาแล้ว มันสวยมากๆทำให้มีเพื่อนๆมาสั่งตัดอีก สอง คัน ซึ่งต้องบอกงี้ว่าดีไซน์นี้นะครับกับสีพิเศษก้านสีนะฮะ satin bronze แล้วก็ขอบเป็น bronze anodize แบบนี้นะครับ คือมันเป็นสิ่งที่ทำยากมากๆนะครับ แล้วก็ต้องเป็นโรงงานเกรดระดับท็อป แล้วก็เป็นแบรนด์ระดับท็อปเท่านั้นถึงจะผลิตสีออกมาได้เนียบได้สวยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคือ Race Force ก็เลยได้รับความวางใจกับ Porsche Taycan นะฮะคันนี้อีกหนึ่งคัน โอ้โหติดตั้งออกมาแล้ว อย่างหล่อเห็นในรถสีดำไปแล้วนะครับ ในรถสีเทาไปแล้วแล้วก็นะ fitment ออกมาสวยงามมากมาดูล้อหลังลงตัวสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ สเปคสวยๆนะครับ รัดยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส รหัส เอ็น โอ ตรงรุ่น Porsche ด้วยครับผมอ่ะหล่อลงตัวไปอีกหนึ่งคันนะครับอ้าวเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจตกแต่ง Porsche ก็เลี้ยวมาที่ Racespec ได้เลย ล้อยางโช้คระบบเบรกหรือจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง body part Racespec ก็พร้อมดูแลคุณครับผม
Heard they talking shit about I, who, what, when, and why. I'm alive, just took one to Revive. Keep that vibe when we show up and collide. Me and the guys move just like the F O I.
หล่อสุดๆอะ ได้เวลา พามาป้ายยากันแล้วนี่ติดตั้งออกมาแล้วโคตรเท่สวยมากก้านเนี่ยรับกับตัวซุ้มล้อแล้วก็ขอบยางมากๆและดีไซน์ตรงฝามันจะรับกันไปหมดเลยนี่คือดีไซน์ที่ออกแบบมาสำหรับ Lamborghini โดยเฉพาะนะครับซึ่งปกติจะติดอยู่ในพี่ใหญ่เขาเนาะแต่ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเพื่อนๆไว้วางใจทีมงาน Racespec เราก็รังสรรค์ให้กับล้อที่เป็น center lock look แบบนี้นะครับผมดูล้อหลังกันนะครับเจ้าของรถยิ้มแน่นอนสวยทรงคุณค่าสุดๆครับผมในงบประมาณไม่ได้สูงมากครับสำหรับล้อสั่งตัดแบบนี้ก็แสนต้นๆนะรับยางกับ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส หรือจะเป็นค่าย Pirelli ก็จะใช้งบประมาณบวกลบแล้วประมาณ สองแสน บาทด้วยกันนะครับก็จะได้ล้อหล่อลงตัวไม่ซ้ำใครแบบนี้ครับเห็นแล้วก็อยากได้กระทิงมาไว้ที่บ้านสักคันหมดงบแล้ว <laughs> แต่งรถลูกค้าไปก่อนแล้วกันเพื่อนๆที่ใช้ Lamborghini อยู่นะฮะอยากจะมาใช้บริการแวะเข้ามาได้เลยครับผมรอแบบนี้กลับบ้านแน่นอนครับ
Somewhere in the crowd.
เฮ้ยได้เวลาไปต่อแล้วกับผู้ชายคนนี้สวัสดีครับหมอปอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดีมสวัสดีครับ
นี่โอ้โหสิ้นสุดการรอคอยรอมาหลายเดือนหมอบอก <laughs> สั่งของเสร็จปุ๊บใช้เวลาหลายเดือนหมอปอก็คิวแน่นมากคุณหมอทำอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อยฮะ
ใช่อยากรอต้องรอได้ฮะ ก็ทำเสริมความงามครับเป็นลักษณะเสริมสวยให้คุณผู้หญิงนะครับแต่ว่าไม่ผ่าตัดก็ยินดีครับที่พัทยานะครับ
ใครอยู่แถวพัทยานะครับก็ฝากคลินิกคุณหมอด้วยครับ
ครับชื่อลาโบเต้คลินิกพัทยาครับ
สำหรับวันนี้ครับหมอปอก็กลับมาอีกหนึ่งรอบรอบที่แล้วใส่ล้อฟอร์ดสั่งตัดดีไซน์พิเศษวันนี้ก็ถือโอกาสครับคุณหมอปอก็มาจัดทรงหน่อยทำไมต้องโหลดครับหมอปอบอกผมหน่อยสิ
ครับ เอ่อจริงๆเราเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบรถแล้วเราก็อยากให้มันสุดในสิ่งที่สวยงามสวยงามแต่พอดีเราก็เลยขอคำแนะนำจากพี่ชายที่เคารพ Yes.
ครับครับ ครับผม
นะ
ยินดีมากๆเลยครับ
ดังนั้นดังนั้นถ้าถ้าอยากให้มันเต็มซุ้ม fitment หล่อๆมันควรจะให้มันเตี้ยลงอีกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่อยากให้เตี้ยมากเกินเดี๋ยวขับลำบาก
อ่า อ๋องั้นตรงโจทย์เลยกับนี่เลยครับสปริงโหลดค่ายดังที่เขาเรียกว่ามันเป็นค่ายคู่บุญของ
ครับ
Super Car อยู่แล้วไม่จะเป็น Ferrari หรือ Lamborghini นะสปริงโหลด Novitec ต้องบอกงี้ Novitec เนี่ยเขาจะเป็น partner กับ เค ดับเบิลยู ครับอ่า
อ๋อ
ซึ่งสปริงโหลดตัวนี้ก็จะผลิตโดย เค ดับเบิลยู แต่ขายในนามสำนักแต่ง
อ๋อ
Novitec
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียกเขาว่าสปริงโหลด Novitec ตรงรุ่น Lamborghini Huracan อาร์ ดับเบิลยู ดี ซึ่ง อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ยก็ต้องบอกงี้ว่ามันก็ต้องแยกอีกกับช่วงล่าง Magneto กับช่วงล่างธรรมดา
ใช่
ซึ่งของคุณหมอก็เป็นช่วงล่างธรรมดา ตอนแรกเนี่ยเกือบแล้ว เพราะว่าในไทยจะมีสปริงโหลดช่วงล่าง Magneto อยู่ชุดหนึ่ง
อ๋อชุดสุดท้าย
อ่า ใช่ ซึ่งตอนนั้นพอเช็คไปเสร็จปุ๊บเฮ้ยทาง Novitec ก็บอกว่าใส่ด้วยกันไม่ได้ ครับก็เลยต้องสั่งตัวนี้เข้ามา ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วครับเพื่อนๆ ซึ่งสปริงโหลดตัวนี้มันไม่ใช่สปริงโหลดที่ใส่มาแล้วจบเลย แต่มันเป็นสปริงโหลดที่มีถ้วยตรงนี้มาด้วยครับ เป็นถ้วย strut
โอ้สุดยอดเลยผมก็เพิ่งรู้นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้นครับคุณหมอปอ สิ่งที่เราได้จากสปริงโหลด Novitec เนี่ยเราสามารถ adjust ความสูงได้ด้วย
โอ้นี่คือไฮไลท์เลยครับอันนี้สำคัญมาก
ใช่ ซึ่งสปริงโหลดตัวนี้จะสามารถโหลดได้สูงสุดเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบกว่ามิลอ่า
โอ้
เพราะฉะนั้นรถเราเตี้ยอยู่แล้ว เราสามารถเลือกความสูงได้เลย
ครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเก็บ Data Spec เสร็จเรียบร้อย แล้ว ก็
before after
ใช่ เดี๋ยวทีมงานใส่ติดตั้งเสร็จลงไป แล้วก็เรามาตั้งศูนย์ดูทรงกันอีกนิดนึงว่าหมอปอชอบไหม
ได้ครับ
อ่า
ได้
แล้วก็ลองใช้งานดู คันนี้มี lifting อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะพอใช้งานได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันเตี้ยไปยังไงหมอปอสามารถเอาขึ้นได้
ได้ครับได้ครับ
นะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมงานทำการติดตั้งก่อนไม่ต้องกลัวนะฮะการติดตั้งของเราเรา protect ทุกอย่างนะฮะสำหรับรถมูลค่าหลายสิบล้านแบบนี้ครับการติดตั้งของทีมงานก็ค่อนข้างสำคัญนะครับการรื้อการประกอบสำคัญมากๆนะฮะเราใส่ใจรายละเอียด แล้วก็ดูแลรถของลูกค้าเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ
เดี๋ยวติดตั้งออกมาแล้วจะหล่อแค่ไหนครับติดตามรับชมครับ
Ever since I was a jit, and I was a shit. Feel like the rock.
โอเค ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ความสูงนะ ตอนนี้ก็เตี้ยจาก standard ลงไปอีกประมาณ สิบห้า มิล จริงๆ ด้านหลังจะโหลดเยอะกว่า ลงมาอีกประมาณ ยี่สิบห้า มิล ข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ข้างหน้าข้างหลังก็เลยจะดูรับกันนะ เพราะว่ารถมันเป็นคูเป้ เพราะนั้นหลังไม่ต้องลอยมาก ทรงโคตรสวย เตี้ยมากนะ เพราะว่าหน้าเขาจะยื่นมากโดยเฉพาะตัว อาร์ ดับเบิลยู ดี เนี่ย เห็นไหมฮะว่าถ้าไม่มี lifting เนี่ยลำบากนะ แต่คันนี้มี lifting คันนั้นก็สบาย เดี๋ยวติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์เสร็จก็เดี๋ยวเราไปชมความหล่อพร้อมกัน เดี๋ยวไป test แล้วก็พามาดูHuracan โหลดสวยๆด้วยสปริงโหลด Novitec ครับ ตอนนี้เราก็ พาหมอปอนะมา test หน่อย
ความรู้สึกแรก <laughs>
แบบแรกมันต้องแข็งขึ้นแข็งไหมแข็งขึ้นเลย
เออถูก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 รู้สึกว่ามันก็มันเตี้ยลงมันก็ต้องแลกกับความกระเทือนแต่เชื่อว่า
ใช่
Novitec ก็คง support มา
แต่จริงๆเขามีสปริง helper เห็นไหมฮะว่าอันนั้นจะช่วยเรื่องความนุ่มนวลถ้าเป็นสปริงทั่วไปใส่ไปจะแข็งกว่านี้ครับ
เออใช่ใช่ อ่า อ่า
รถเรามันนิ่มมากไม่ได้
เออถูกถูกว่าเดี๋ยว
เพราะว่ายิ่งนิ่มเนี่ยรถเราขับหลังเนี่ยจะยิ่งอาการดิ้นมันจะเยอะ
อ่า เออเยอะเยอะ
อ่าเพราะฉะนั้น สิบห้า เค ก็ต้องให้มาแข็งนิดนึง
เออดีถ้าถ้าวิ่งบนถนนเงี้ยดีเราจะได้เจอหลุมเจออะไรเจอ
ใช่เนี่ยถนนแย่ที่สุดแล้วครับ
เอาละ
อันนี้คือถนนที่แย่ที่สุดแล้ว
เอาไว้ test เอาไว้ test คือถ้าผ่านผ่านถนนตรงนี้ได้ขับถนนที่เรียบๆก็สบาย
อ่าเพื่อว่า ใช่ ใช่ เพราะว่าน่าจะ feel เหมือนพัทยานะน่าจะเป็นแนวแนวเนี้ย
ใช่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  ใช่
คอนกรีต
เออ
สลับกับยางมะตอย
ใช่ใช่
<laughs> แต่จริงๆช่วงล่างเขาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโช้ค
อ่า
นะเพื่อนๆที่ใช้ Super Car อยู่ก็ สามารถติดตั้งสปริงโหลด Novitec ได้นะมันจะเป็น Lamborghini Ferrari แต่ถ้าอย่าง Porsche เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำ Novitec แต่ว่า Novitec เนี่ยก็จะผลิตโดย เค ดับเบิลยู ชื่อรุ่นว่า เอช เอ เอส สามารถ adjust ความสูงได้ด้วย ซึ่งเราสามารถโหลดได้เนี่ยคันนี้เราโหลดประมาณสัก สิบห้า มิลนะหมอ
ครับ
แล้วก็สามารถโหลดได้สูงสุดประมาณ สี่สิบ มิลนะครับขับไม่ได้เลยแหละ
โอ้โห ไม่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แล้วพอรถเตี้ยลงเราจริงๆเราจะรู้สึกว่าถ้าเราวิ่งตรงๆใช้ใช้ความเร็วมันจะดูดูดถนน downforce จะมีมากขึ้น
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าลมลมมัน
อ่า ใช่
ลมมันเข้ามา
น้อยลง
ใช่ใช่ถูกถูก ขอลองกดหน่อยเนาะ
ได้เลยครับ อ่า เป็นไงฮะ เนี่ยอยู่ที่ศูนย์ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งศูนย์นะถ้าตั้ง
เออจริงจริง
สปริงโหลดหรือโช้คเราไม่ได้ตั้งศูนย์เนี่ยรถเราเนี่ยจะมีอาการ
ใช่ใช่ดิเมื่อกี้เมื่อกี้นิดนิดนึงแต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของรถขับหลังอยู่แล้ว
ดิ้น ใช่ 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 อ่า
เปิดหลังคาไหมรอรอเปิดหลังคาไหมอ่า
อ่า ต้องงี้ ต้องงี้
เออรู้รู้งานรู้งาน
รถเราเปิดประทุนมันต้องอย่างนี้
เออเออรู้งานนะทีม
<laughs>
งานถ่ายทำอ่า
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it. Vibrate it, embrace it. If you want a baby, let's make it. First step room, next step, get naked. I got a Henny, are you trying to get wasted? If you can handle, come take it. I know that your friends like me and you hate it. Babe, they can look, not touch and taste it.
โอเคครับ หลังจากที่พาหมอปอนะ test เสร็จเรียบร้อย พามาชมความหล่อหน่อยแล้วกัน เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ติดตั้งแค่สปริงโหลดที่เราครับ ก่อนหน้านี้ติดตั้งล้อไปแล้วกับล้อฟอสสั่งตัดนี่ดีไซน์ที่ออกแบบมานะครับ เป็นดีไซน์ของ Lamborghini เนาะแต่ว่าออกแบบเป็น Center Lock Look ซึ่งสำหรับล้อตัวนี้เนี่ยนะครับ มีสีพิเศษนะเป็นสี satin bronze ซึ่งทำ center lock look เป็นฝาสีแดงด้วย รัดกับยาง Pirelli P Zero ครับ ล้อตัวนี้นะฮะเรา custom โดยใช้ค่าย Red Force ในการวาดแบบออกแบบนะล้อค่ายนี้เขาค่อนข้างที่จะออกแบบได้เฉียบคมมิติก้านค่อนข้างที่จะเฉียบขาดสีสวย ล้อเนี่ยโครงสร้างแข็งแกร่งด้วยเกรดอลูมิเนียมหกศูนย์หกหนึ่ง วิศวกรรมการผลิตชั้นสูงของการผลิตล้อแม็กเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องความแข็งแรงเรื่อง balance ล้อไม่ต้องห่วงครับที่สำคัญครับสวยงามมากๆสำหรับล้อค่ายนี้ ซึ่งล้อชุดนี้นะครับก็ติดตั้งพร้อมกับยาง Pirelli P Zero เป็นสเปค L นะฮะเป็นสเปคตรงสำหรับ Lamborghini Huracan เลย โดยเฉพาะการจัดทรงออกมาโหลดออกมาแล้ว ลงตัวสุดๆไปเลยครับนะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจตกแต่ง Lamborghini เนาะไม่ว่าจะเป็นสั่งตัดล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กแบรนด์ล้อแม็กระดับโลก Racespec เราก็พร้อมดูแลเพื่อนๆเรื่องมาตรฐานเรื่องการดูแลที่นี่การันตีว่าดูแลรถที่คุณรักได้ทุกเวทอย่างแน่นอนครับผมนะก็ชมภาพหล่อๆของ Lamborghini Huracan Spyder Rear Wheel Drive คันนี้กันอีกรอบหนึ่งครับผมและสนใจตกแต่งรถรุ่นไหนก็แล้วแต่เลี้ยวมาที่ Racespec ได้เลยหล่อกับบ้านทุกคันครับ โอเคเพื่อนๆนะฮะดูไปถึงตรงนี้แล้วถ้าไว้วางใจนะครับอยากจะเอารถ Sport รถยุโรปรถ Super Car ที่เพื่อนๆรักมาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางก็แวะเข้ามาที่ Racespec ได้ทั้งสองสาขานะครับช่วงนี้พี่ดิมก็กำลังจะขยับขยายร้านด้วยเพื่อที่จะรองรับการเติบโตการดูแลรถระดับ High Performance ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมัดรวมแนวทางการตกแต่งรถรุ่นไหนมาให้ชมก็อย่าลืมติดตามกันไว้ทุกช่องทางครับฝากไว้นิดนึงครับไม่ว่าคุณจะขับรถ city car compact car รถ Sport รถ Super Car รถกระบะ พี พี วี รถครอบครัวผ่านเวลไฟครับที่ Racespec เราพร้อมดูแลคุณแบบมืออาชีพพี่ดิมการันตีด้วยประสบการณ์นะฮะกว่า สิบ ปีในวงการนี้และความรักรถว่าจะดูแลรถของคุณยิ่งกว่ารถตัวเองที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ